ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไปไปมามาตอนนี้หาใหญ่เลย ผู้เสียหายผมอยากเฉยหน้าจังนะครับตามกระแสแล้วทำไม่สำเร็จส่ง ดี เอส ไอ ดีกว่าครับพ้นตัวเลยตอนนี้โยนกันไปโยนกันมาถูกต้องครับตอนนี้โยนกันไปโยนกันมาครับ สังเกตไหมล่ะ อ่าโยนกันไปโยนกันมาแล้วอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าวันนี้อย่าลืมนะครับบริษัทดิไอคอน หนึ่ง เขามีสินค้าเออ อีกอันหนึ่ง ผมเห็นรายการหนึ่งนะครับเขาเอารู้สึกว่าเป็นทนายหรือเป็นใครเนี่ยแต่คนนี้ผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะเขาออกมารายการแล้วเขาออกมาพูด อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะอ่ะผมไม่มีข้อมูลแต่ผมก็ว่ามันใช่เหรอนะคนที่เป็นตัวแทนของดิไอคอนช่วยตอบผมหน่อยว่าใช่หรือเปล่าเขาบอกอย่างนี้เขาบอกผมนะ สมมุตินะ สมมุตินะผมเปิดสองสองแสนผมเปิดสองแสนอ่าผมเปิดสองแสนนะอ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มีคนมาเปิดสองหมื่น นะครับมีคนมาเปิดสองหมื่นนะอ่ามีคนมาเปิดสองหมื่นห้าผมเอาของเนี่ยนะครับ อ่าผมเอาของอันเนี้ย นะครับอ่า ของผมที่ผมมีของสองแสนห้าเนี่ยผมก็จ่ายให้คนเนี้ยสองหมื่นห้าเลยแล้วผมก็รับสองหมื่นห้านั้นใส่กระเป๋า ใช่หรือเปล่า สมมุติมีคนมาเปิดเป็นอะไรอะ ตำแหน่งสองพันห้า นะครับ ผมก็รับเงิน สองพันห้าร้อย แล้วเอาใส่กระเป๋าใช่หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ อ่าใช่หรือเปล่า เป็นเป็นแบบนี้ก่อนโดยที่ผมไม่ต้องส่งเงินให้บริษัทนะ เขามีคนมาช่วยไม่ฮะ คือที่เขาบอกก็คือว่า ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่มัน ไม่มีเสมอไปใช่ค่ะตัดสต็อกให้สาขาได้ค่ะอ๋อตัดสต็อกให้สัตว์ อ่ารายใหญ่มีสิทธิ์กระจายสินค้าโอเคใช่นะครับ อ่า dealer เขาสต็อกไว้เยอะอ่าอันเนี้ยนะครับอ่าเขาเขาเขาพูดอย่างนั้นอันอันเนี้ยใช่หรือเปล่าแบบนี้ทำได้ค่ะหากตัวแทนนั้นเปิด สองแสนห้าหมื่น แต่เขาส่งของให้เองอ่าเขาส่งของให้เองแล้วเขาก็รับเงิน อ่า สองหมื่นห้าหมื่น ถูกต้องไหมไอ้สองหมื่นห้าหมื่น มาแล้วคนที่เป็น สองหมื่นห้าหมื่น น่ะเขามีเขาเป็นตัวแทนของบริษัทหรือเปล่าครับ สองจุดห้า เป็นรายใหญ่เป็นค่ะอ๋อเป็นนะโอเค และ สิ่งที่เขาบอกอีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งอันเนี้ยผมว่าไม่ใช่แน่ๆ เขาบอกว่านะครับเนี่ย เป็นระบบขายแบบเนี้ย แต่ ไม่ได้ขายถึงผู้บริโภคเลย ใช่ไหม ดิไอคอนไม่ได้ขายถึงผู้บริโภคเลยใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ อ่า ไม่ไม่ใช่ครับนี่ไงครับอันเนี้ยคือเขาบอกว่าเขาบอกเขาเขาเล่าเขาบอกเล่าให้ฟังนะครับว่าอ่าบริษัทดิไอคอนอ่ะเป็นเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนกับเปิด สองแสนห้า สองแสนห้าน่ะนะครับอ่าคนที่คนคนที่คนเนี้ยเขาไปส่งก็คือไปส่งให้คนที่ซื้อ สองหมื่นห้าพัน ซื้อ สองพันห้าร้อย แต่ไม่ได้เคยเอาไปขายถึงผู้บริโภคเลย ผมก็ งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันผมมานั่งฟังแล้วผมก็เกาหัวแกะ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  คำถามคือ แล้วผมเห็น ตัวแทนของดิไอคอนเขาไลฟ์สดเขาขายสินค้าเขาขายอะไรพวกนั้นอะคำถามคือ เขาไม่ได้ขายถึงผู้บริโภคหรอครับ ก็ทุกคนก็คือผู้บริโภคค่ะ ไม่คือคำถามคือเขาบอกว่าไม่ได้ขายถึงผู้บริโภคแต่ผมถามว่าคนที่ไลฟ์ขายของน่ะที่ที่เขาขายของตามช่องแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาไลฟ์ขายของแล้วเอาสินค้ามาชงให้กินดูอะไรเมนกาแฟผมก็ยังเพิ่งเพิ่งจะรู้นะว่ากาแฟของดิไอคอนชงน้ำอ่าชงน้ำเย็นได้ผมก็เพิ่งรู้นะก็มีเนี่ยตัวแทนเอาขายคำถามคือพวกนั้น เขาขายให้กับ ตัวแทนเหรอเขาขายให้กับคนที่เปิด สองหมื่นห้าพัน อ่า สองพันห้าร้อย เหรอเขาไม่ได้ขายถึงผู้บริโภคเหรอ อ่าใช่ dealer ขายปลีกขายส่งได้อันนี้ผมเข้าใจว่า dealer นะก็คืออ่า dealer น่ะสมมติ dealer รายใหญ่ขายขายส่งให้กับคนที่เป็นรายเล็ก สองหมื่นห้าพัน ก็ได้ สองพันห้าร้อย ก็ได้ขายปลีกก็ได้ ถูกต้องไหมคนที่เป็น dealer ใหญ่น่ะถูกป่ะ อ่า สองแสนห้าพัน เนี่ยเขาสามารถ ขายตัดขายก็คือมันมันอ่ามันมันจะมีราคาส่วนต่างอยู่ถูกไหมขายไปให้คนที่เขาซื้อทีเดียวสอง สองหมื่นห้าพัน ก็ได้ขายไปให้คนที่ซื้อ สองพันห้าร้อย ก็ได้ขายให้บริโภคก็ได้ถูกต้องไหม อ่าแต่เขาบอกว่า เนี่ยคนที่เปิดมา สองแสนห้าพัน เนี่ยก็จะไปขายให้กับดินอ่า dealer อ่าคนที่เปิด สองหมื่นห้าพัน สองพันห้าร้อย เท่านั้น ไม่เห็นถึงผู้บริโภคเลยเขาพูดอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่า แล้วมันไม่ถึงผู้บริโภคตรงไหนวะ ก็คือคำถามคือมันไม่ถึงผู้บริโภคตรงไหนผมก็มานั่งคิดว่า อ้าวแล้วไอ้ที่ทุกคนที่เขาออกมาขายขายขายเนี่ยที่เขาที่เขาอ่า ที่อะไรอ่ะที่เขาไลฟ์ขายของอ่ะเห็นป่ะที่เขาขายเปิดอันนี้ขายอ่ะ อันนี้เขาเป็น dealer หมดเลยทุกคนเลย ผมก็ว่าน่าจะไม่ใช่เป็น dealer นะบางคนก็เป็นตัวแทนธรรมดานี่แหละบางคนก็จะเป็นอ่าซื้อสอง สองหมื่นห้านี่แหละมีมีทุนน้อยมีงบน้อยก็ซื้อมาแล้วก็ไลฟ์ขายไปขายไปได้กำไรก็กลับไปซื้อมาต่อเอามาขายต่อใช่กันหรือเปล่า คุณทำแบบนี้กันหรือเปล่า อ่าคุณทำแบบนี้กันจริงหรือใช่อ่าใช่หรือเปล่า ตัวแทนธรรมดาก็เยอะครับใช่ค่ะใช่ค่ะ เราต้องเปิดหน้าฟ้างขายหมดนะครับอ่าอันนี้เข้าใจครับ นะแต่ไอคนที่เป็นทนายเนี่ยที่เขาออกมารายการเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่เห็นว่าบริษัทดิไอคอน ขายของให้ผู้บริโภคเลย มีแต่ตัวแทนนะครับเปิดสอง สองแสนห้า <coughs> แล้วก็เอาไปขายต่อให้คน สองหมื่นห้าพัน สองพันห้า นะครับไม่รู้ถึงผู้บริโภคตรงไหนผมก็เลยบอกว่าเออนี่แหละครับทนายแม่งไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเอามาออกรายการ เพราะว่าถ้าเกิดผมอยู่ในรายการผมก็จะถามคำเดียวเลย ว่าอ่ะไอ้แล้วที่เขาไลฟ์ขายของขายของขายของนะอันนั้นมันไม่ถึงผู้บริโภคหรอครับ ถูกต้องไหมถามว่าวันนี้เขาไลฟ์ขายกันเนี่ยเขาไลฟ์ขายกันเนี่ยคนเหล่านี้เขาขายของ ใครซื้อเขาชิ้นสองชิ้นสามชิ้นเขาก็ขายหมดถูกต้องไหม แล้วมันไม่ถึงผู้บริโภคตรงไหน เขาไม่รู้ระบบจริงค่ะถูกต้องไหมฮะ แล้วยังมีหน้ามาพูดนะครับผมเนี่ยนะครับก็อยู่ในประเทศไทยมาก็ตั้งนานนะผมไม่รู้จักสินค้าสวัสดีครับผมไม่รู้จักสินค้าบริษัทดิไอคอนเลย กำลังจะบอกว่าก็มึงอยู่ในกะลาของมึงมึงก็เลยไม่รู้ ถามว่าวันนี้ เราเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเราจำเป็นต้องรู้สินค้าที่ขายในประเทศนี้ทั้งหมด ทุกยี่ห้อไหม ถามหน่อยครับทุกแบรนด์ไหมเราจำเป็นต้องรู้ไหม ถูกต้องไหม บางแบรนด์เราก็ไม่รู้จัก ถูกต้องไหม จะมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไหนบอกดิไอคอนขายดิบขายดีขายเป็นหมื่นล้านเขาไม่เห็นรู้จักสินค้าของของของดิไอคอนเลย คือกำลังจะบอกว่าดีดีไม่ดีมึงอาจจะซื้อกินไปซื้อกินไปแล้วด้วยซ้ำแต่มึงไม่รู้ว่าเป็นของบริษัทดิไอคอนเท่านั้นเอง เพราะเขาขายสินค้า นะครับป้ายังไม่รู้จักทุกแบรนด์เลยค่ะ หนึ่งชิ้นก็ขายค่ะเราจะรู้แค่สินค้าของเราถูกต้องหรือเปล่าครับก็อย่างก็อย่างที่บอกอะบางทีดีไม่ดีอะมันอาจจะซื้อสินค้าของบริษัทดิไอคอนนะกินเข้าไปแล้วด้วยแต่มันไม่รู้ว่าเป็นสินค้าของดิไอคอนไง ถูกต้องไหม เพราะคำถามบางครั้งผู้บริโภคเนี่ย เขาซื้อสินค้าเขาอยากรู้เลยครับว่าสินค้าเป็นของบริษัทไหน สินค้าบริษัทไหนผลิต นะ เวลาเราเวลาเราจะไปซื้อสินค้าอะไรเนี่ยเราจะถามไหมเฮ้ยสินค้าของบริษัทไหนเฮ้ยบริษัทไหนผลิตเราเคยถามกันไหมดูอย่างเดียว ดูอย.อ๋อถ้ามันมีตัวเลขอย.เออใช้ได้แล้ว บางคนอย.ยังไม่ดูเลย อย่าว่าจะดูอย.เลยวันหมดอายุยังไม่ดูเลย ของเราคือแบรนด์บูมก็นั่นแหละครับถูกต้องไหมฮะ